คุณผู้ชมครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า พอเปิดแอร์รถทีไรได้กลิ่นเหม็นอับบ้างล่ะ หรือลมแอร์ไม่ค่อยแรงเหมือนเดิมบ้างล่ะ อาการแบบนี้หลายคนก็คงจะคิดว่าต้องเข้าศูนย์อย่างเดียว หรือต้องเสียเงินไปให้ช่างจัดการใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผม Mr.Mil lube จะมาบอกวิธีที่คุณสามารถตรวจเช็ค และล้างแอร์รถยนต์ด้วยตัวเองได้ง่าย ๆ ที่บ้าน แบบไม่ต้องพึ่งใครเลยครับ ที่สำคัญคือประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบครับ ก่อนจะไปดูเคล็ดลับดีๆ ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมแอร์รถถึงได้สกปรกง่ายจัง จริงๆ แล้วมันมีหลายสาเหตุเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ฝุ่นและมลภาวะที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันจากท่อไอเสียรถคันอื่น หรือฝุ่นละอองเล็กๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งพวกนี้จะถูกดูดเข้าไปในระบบแอร์ของเราตลอดเวลาครับ อย่างที่สองคือ ความชื้นครับ พอเราเปิดแอร์ อุณหภูมิในรถก็จะเย็นลง ทำให้เกิดความชื้นขึ้นในระบบแอร์ได้ง่าย และความชื้นนี่แหละครับ ที่เป็นแหล่งสะสมชั้นดีของแบคทีเรีย เชื้อรา และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า พวกนี้แหละครับ คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับในรถของเรา อาการที่บ่งบอกว่าแอร์รถของเราเริ่มสกปรกแล้ว มีหลายอย่างเลยครับ ลองสังเกตตัวเองดูว่ามีอาการเหล่านี้บ้างหรือเปล่า หนึ่ง. แอร์ไม่ค่อยเย็นเหมือนเดิม หรือลมที่ออกมาจากช่องแอร์ไม่ค่อยแรง ทั้งๆที่เราก็ปรับพัดลมไว้แรงสุดแล้ว สอง. มีกลิ่นเหม็นอับ หรือกลิ่นเปรี้ยวๆ เวลาเปิดแอร์แรก ๆ ซึ่งกลิ่นจะค่อยๆ หายไปเมื่อแอร์ทำงานไปสักพัก สาม. มีอาการแพ้หรือคัน อย่างเช่นจามบ่อยๆ คัดจมูก หรือแสบตาเวลาอยู่ในรถนานๆ นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้สูดเอาเชื้อโรค และฝุ่นละอองที่สะสมอยู่ในระบบแอร์เข้าไปนั่นเอง สี่. มีเสียงแปลกๆ เช่นเสียงดังเอียดอาร์ตหรือเสียงลมดังผิดปกติเวลาแอร์ทำงาน
ตอนที่ สาม จะล้างแอร์รถเองได้ไหม แล้วมีวิธีเช็คยังไง คำตอบคือได้ครับ แต่ก่อนที่จะลงมือล้าง เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การล้างแอร์รถยนต์ด้วยตัวเองนั้น เป็นการล้างแบบเบื้องต้น หรือล้างแบบไม่ถอดตู้นะครับ ซึ่งจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและกลิ่นอับได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าแอร์สกปรกมากๆ หรือไม่ได้ล้างมานานหลายปีแล้ว แนะนำให้ไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญถอดล้างแบบเต็มระบบจะดีกว่าครับ วิธีตรวจเช็คด้วยตัวเองง่ายๆเลยครับ ดูที่กรองแอร์หรือ Cabin Filter กรองแอร์จะเป็นด่านแรกที่คอยดักจับฝุ่นและสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ให้เข้าไปในระบบ ถ้าเราถอดออกมาแล้วพบว่ามันดำปี๋เลย แสดงว่าแอร์รถเราก็สกปรกไม่เบาแล้วครับ ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในช่องแอร์ดู ถ้าเห็นมีฝุ่นหรือคราบสกปรกเกาะอยู่เยอะๆ ก็แสดงว่าถึงเวลาที่ต้องทำความสะอาดแล้วล่ะครับ
ตอนที่ สี่ มาล้างแอร์เองกันเถอะ แบบง่ายๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อน ซึ่งก็หาซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านอะไหล่รถยนต์ หรือตามห้างสรรพสินค้าเลยครับ หนึ่ง สเปรย์โฟมล้างแอร์ ตัวนี้จะเป็นพระเอกของเราเลยครับ สอง ผ้าสะอาด ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาด สาม เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆ ถ้ามีจะช่วยได้เยอะเลยครับ ขั้นตอนการล้างแอร์แบบง่ายๆ หนึ่ง ถอดกรองแอร์ออกมา ส่วนใหญ่แล้วกรองแอร์จะอยู่ตรงลิ้นชักหน้ารถด้านข้างคนนั่งนะครับ ลองเปิดดูแล้วดึงออกมาเลยครับ สอง ใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่นที่ค้างอยู่ในช่องกรองแอร์ให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ สาม ฉีดสเปรย์โฟมล้างแอร์ ฉีดสเปรย์โฟมเข้าไปในช่องกรองแอร์ให้ทั่วๆ ตามคำแนะนำข้างกระป๋องเลยนะครับ โฟมจะเข้าไปทำความสะอาดสิ่งสกปรก และฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ครับ สี่ รอให้โฟมทำงาน รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้โฟมสลายตัวและไหลออกมาพร้อมกับสิ่งสกปรก ห้า เปิดแอร์ไล่สิ่งสกปรกออก หลังจากที่รอจนโฟมสลายตัวแล้ว ให้เปิดแอร์ในระดับสูงสุด แล้วเปิดกระจกรถทุกบานทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เพื่อไล่สิ่งสกปรก และกลิ่นเคมีที่เหลืออยู่ออกให้หมดครับ หก ใส่กรองแอร์อันใหม่ ถ้ากรองแอร์เดิมสกปรกมากๆ แนะนำให้เปลี่ยนอันใหม่ไปเลยครับ เพราะกรองแอร์ราคาไม่แพง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่ผม Mr.Mil lube เอามาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าใครลองทำตามแล้วได้ผลยังไง อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากรู้เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์แบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้า Mr.Mil lube จะเอาเคล็ดลับอะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ